สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ้ มันตั้งกล้องนะ
เอาเว้ยไปเอาขากล้อง
แต่
โอ้ย ไปเอาขากล้องมายิงกันนะ อู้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  มันก็บอก
เศร้าเศร้าเศร้าแม่เศร้า เศร้า
หางานลง YouTube เนี่ย
เศร้าแม่
อันนี้ครับลูกยองสิทอดปลานะคะ
มันสิใหม่แม่ผมว่า
อันนี้ก็แกงเห็ดเพาะค่ะดูเห็ดเพาะแล้ววันนี้นะคะ เห็ดเพาะไปเก็บเองค่ะวันนี้
เอาซาวนี้ไปให้เอเย่นสนุก
เนี่ย
เอาซาวดนตรีสด
ดนตรีสดแหม่
ซาวดนตรีสด
มึงจะตีสดบ่
เออมึงจะออกเส้นนี้ตีอีภาคมึง
แต่ว่าจะซาวดนตรีมา
อะไร นี่ค่ะมึงลูกหยองนะคะอยู่กับแม่กับลูก
ผู้ใดมาตีเฮาทีมไหน
เอา
ดนตรีเฮาติ
คอยเสียกเรคคอร์ดบอมาตะละเอียดมาตะบ้านฉันพุ่น บัวกู
เอาดนตรีสดเหรอ
เอาว่ามีเนื้อให้เบิ่งได้บ่นี่
เออมันเด่นไงก็เด่นร้องในร้องเล่นนี่อ่ะพุ่น ร้องสดร้องไว้กันไดบอกก็เท่ากันไดอันนั้นเด่นอันนี้อันนั้น ดนตรีกับเงื่อนมันเสียกันเร็ว กูละหันใจยากน้ำสูว่าสัน ปลาสิลองถือขี้บ่ลูกมันนี่
บ่รู้ครับ
ไหลลาจาง
ยังโมโหมาหัว
มีครบเบิร์ดค่ายนี่ว่ามันไหลเรคคอร์ดเด้ของแม็กนังนี้ไหลเรคคอร์ด
เออ
แต่ของพ่อนี่ไหลหลาจางมีครบ
กูไม่อยากจะพา เอ้าอีหยังยังสั่นบ่นี่
เออ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆแกงเห็ดผอใส่น้ำอ้อจอ กูไปเก็บเองเด้นี่
ออกไปแม่สักเนี่ย
อุ้ยแซ่บจังเลย
เพื่อนโทรมาแม่
จัก
ใครเอาเนี่ยแท้
โหตัวหอดฮอดนี่มึงคิดว่าเงาโลด
อืม
มึงเด่นอยู่ติ
บัว
จะตายบ่
เห็นแม่ว่าหัวนอนเนี่ยไหลกันเลย ตอบแม่เล็กน้อย
บ่เสียค่ะคันคน
นั่นมาอีกแล้ว ถามพ่อเลยครับ ถามพ่อเลยครับพ่อเช็คทุกอย่างโทรศัพท์ บ่มีครับ
อัน โทรศัพท์อีใส่ก่อนให้กาเว้าได้อยู่ไส
อยู่ในห้อง
อ๋อเดียวกัน
นั่นเห็นบ่เดี๋ยวเว้าคือเอาค่ะมันสามารถปิดไว้คนกันได้
ได้อะ
เอ้า
เอา อะไรอะ
อีหยังเพชรอีหยังมันอีก
อะไร
ลูกเขาสิมาตายสิเฮียนเฮาดีบ้านเขาอยู่ไกล โอ้ยหยอง หยองผ่าเฮีย เอามึงกินผู้เดียวทีนี่
เอาเบิร์ดเลยสิแม่
เอาเบอร์สิ บ่ล่ะมีลำเปียงอันนี้ก็ว่าปอกมาดูป่ะนี่
กินน้ำไปเลย
วันนี้อยู่ครบ
ไม่กินแล้ว
น้องสิดินแห้ง ไม่
วิดีโอ YouTube
วิดีโอ YouTube
เอาโทรศัพท์ได้แม่แม่นไหม ไม่ไม่
เนี่ย
โอ้
หน้ากู
แต่แม่ผู้เดียวก็เต็มครัวแล้วนี่
หน้ากูเป็นขาวๆ
แต่แม่ผู้เดียวก็เต็มครัวแล้ว
เอาเฮ็ดจังได๋หยองเฮ็ดให้มันน้อยลงเฮ็ดจังไดบัดนี้
จองไข่ปลาเด้อ จองไข่ปลา
เฮ็ดจังไดมันน้อยลงอันมันก็ขยายขึ้น อันนี้อีหยังบวกลบ กูจะเป็นเห็ดหญ้าอีผากมึง เอ้า น้องรักเป็นบ่าวนะคะอ๋ออีหม้อหกเป็นหยังก่อนบอกดู
ผู้ใดมันมองหัวคนน่ะ
เคยกินไหมนี่
แกงอะไร
เห็ด
แกงเห็ดกิน
อันนี้เห็ดอะไร
มีแต่แม่เนี่ยไม่หอดอัน ตั้งแต่ป.6 พุ่นน่ะ
เห็ด เห็ดหูหนูหรือเปล่า เห็ดหูหนูหรือเปล่า
กินน้ำเลย
นี่เดี๋ยวเฟี้ยงเลย
แม่โอ้แม่ อันบริษัทของเรานี่มีการซีนอาหาร
กวาดบ้านกวาดบ้าน
สิ้นอย่างก็มีลมเขาแม่
ไปดีกว่า
เอาซีนล่มเนาะ
ไปหาอะไร
จากโต
พี่เราพาน้องเดินไปเดินดูเลย
ถอดหมดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เลย
ถอดหมดเลยเขาใส่เบิดถุงตัวแม่
ทอดปลาแม่ไม่ทอดถุงแม่เขาว่าทอดปลาที
ป้าดวิธีขับรถไปไกลที่แม่ถอดเลย
ดมมึงกันหอมบ่
เออ
ยามแลง
อันนี้มักว่าดีอะแม่
น้องคำแพงคือสิ
หอมอยู่เลย
ใจกับ
รีวิวดูรีวิวปลาแห้งให้กูดู
อย่าไปส่งมาซื้อนะครับมันมาส่งมาแซ่บ
อีกบ่โดน
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
โอ๊ย
โอ้โอ้
วาย
โอ๊ย ถูกไปนี่
สวัสดีครับ
เราก็ทานมา
ผู้ใดมาแม่
พูดเลย
ผู้ใดมาแม่
มาที ความคิดอีหยังบอกจะความเปียง
ก็จะของเป็นอยู่นี่
เอาตีเดี๋ยวเขามาสั่นนี่แม่ ต้มปลากับแกงเห็ดเพาะ
คือว่าต้มจะโดนแล้ว
เอากระต้มตะโดนแล้วมาสุกละแม่สิกินแล้วนี่พ่อสั่น
บ่อิ่มแล้ว
มาดิดูมาหอมแก้มรู้มันได้พอกันโดน
นักดนตรีบ่ทันได้มาอยู่
โทรหาเขาใส่เม
เขาว่าออกมาแต่บ่าย 3ป่ะนะ
มันเป็นสอดใส่ขอนแก่นนี่มันเป็นบ้านขอนแก่นผุนเดียวเมืองเลยผุนเดียว
เพิ่นไปบ้านไผ่ติ เพิ่นก็ว่าหม่องเก่าจังซี่เนาะ
เอา มองเก้าเลย
ปลามาแต่ไส
ปลามาตะเฮียนปลาลังบาน
ปลาเลี้ยง
บ่ปลาหน้า
ปลาเลี้ยงเบิ่งทรง
บอกดีๆนะคะไม้ปากเด้อ
เอาเฮ็ดหยังเนี่ย
อันวิดีโอลง YouTube เอากระทะให้กูเม
ได้ยังแม่
โอ้ยกระทะทองแดง
เฮ็ดอิหยังเนี่ย
เฮ็ดเพาะบ้าน
เอาคือเป็นตาอีแท้ เป็นตาพ่อยดีแท้
ปล่อยดีมากเก็บ
เมื่อนั้นไปซื้ออยู่
อยู่ใส่
ไปซื้ออยู่ตลาดเอาคือเหี่ยวคักแท้
บ้านเขาจะเปิดพัดลม จากบาทลงจากบาทซื้อนั่น
300
โอ้ยเฮ็ดพอดำๆมันน่ะ
เออ บ่แม่นโล300นี่ถุงละ300ครึ่งโล
เครื่องโล
อืม
โอ้ยมาแสบแท้
นี่จะแซ่บ พ่ออยู่ไสพ่ออยู่ที่ไหน
พอไปเอาของ กำลังเห็นน่ากินนะครับพี่น้องมื้อนี้มีดารามาเมืองค่ะ มีหมามาซ้อมมาอยู่ประตูพร้อมนะคะ เอากระทะมา
อะไรอีกครับ
กระทะทอดปลานี่แหมมาเฮ็ดให้ดูกันนะ
เรียนจังโมงนี่อะไรจังโมง
2 ทุ่ม
เรียนก่อนเลยแม่
ได้กินข้ามใหญ่เลยเห็นบ่กล่องเห็นบ่นี่ มันเอาแม่นอันนั้นเด้เขาสิเอาเขาเบิด มันเป็นข้ามเข่านี่
ไปเปลี่ยนยางแถวมา คุณไปทำอะไรมา4 เดือนแล้วปะนะ
ไปเปลี่ยนยางอ่ะป้าด
ด่าก่อนไหมหมอแหม
เดี๋ยว
ดูซิปุ่มหลุดหมดเลยปะนะ
ไม่เห็นบ่กระทะล่างเคียนไม่เห็นบ่น้ำมันพืชอยู่ใส่แบบนี้ ที่มันกันไหนอ๋อม
วางน้ำมันเผือดอยู่เถอะ
คอยสร้างไว้อยู่ใส่ ไปโทรบอกเขาดูนี่
บ่ได้มาน้ำหรอกเขาจะบอกเฮียนเขาสิไปอยู่แหม่
อ้าตั้งแต่คุณแม่
เออรายการเท่าดอกบูดยากเลยเถอะ ต่อไปอีพี่นี่กับมิตรซีขึ้นเลย
เอากล่องคือมั่วคักแท้
อยู่
เอา
อ่างแตะว่ามั่วหลายเลยเบิ่งแน่เบิ่งกล่องเนี่ยสู
สูซื้อให้ไหมแน่มือหัวหน้าซื้อให้ไหมไม่เปียง
ขายงัวขายหยังนั่นน่ะ ขายโดยมันเป็นโรคหมดแล้วน่ะขายเร็วๆ
อันนี้ปลานะคะ เป็นปลาแดดเดียวนะคะ
พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดเองดอกอันไปซื้ออันนี้คันเพิ่นมาเป็นโลนะเป็นถุงเป็นถุงเป็นโลแล้วก็เอามาแพ็คขายเอากำไรกันโอ้ยข่อยฮู้หมดหมู่เนี่ย
นี่ค่ะ เฮ็ดเองค่ะตัวนี้เฮ็ดเองนี่
อันนี้เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองจนว่าเมีย เฮ็ดที่คั่วได้แต่ละตัวเอาเมืองตัวเนาะกูก็คั่วสามารถแพร่ออกได้เอาอีนี่คือบ่ออกจากกัน บ่ตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกัน
ตัวมันตัวส่ำใดตัวส่ำนี้เด้ปลานี่มึง หมอภาษามาคุยกูซ้ำก็ขายแพงมาซั่น
โอ้ยแก๊สจังได๋เนี่ยเป็นตา
สิกิน บ่แม่นดับพัดลมมันสิลุกขึ้นเลยเด้ เพราะเฮาต้องย่างนี่จากนี้ซะก่อน
ข่อยอิ่มอยู่เด้อเนี่ยกินอันนี้อยู่
ไปกินหยังก็บ่เคยเอิ้นเฮาดอกย้านแต่เฮาเปียง
โอ้ยตามใจ ตามใจข่อยสั่งปลาแดกเราไปแล้ว
เอา
แต่เรามาส่งเดี๋ยวไปตำกินเฮียน
พระเอกเจ้าของบ่แซ่บติ
บ่
ซะพระเอกพระเอกแม่นพระเอกแม่น
บ่มักพระเอกเพิ่นโอ้มักปลาแดกเพิ่น
เอา ไปกินเข้มสิ
เสียงก็เป็นตันๆเนาะมื้อนี้ ตันก็ยังมื้อนั้นเลย
นะ ไปซื้อเหล้ามาเฮา
เร็วๆมาดามแชมป์อยู่มาดามแชมป์กำลังมากำลังมา
มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้อีแขมฮอดไสแล้ว
มาดามแชมป์กำลังมา
กินเป็นบ่นี่ปลาจังซี่ ปลารสนี่
กินเป็นกินอาหาร
แบบใด
แต่กินแต่หางไงหัวบ่กิน กับตัวบ่กินที่มากินมาประกอบเพราะว่าตัวมันขิว
เธอต้องกินพวก
อุ้ยมันฮ้อนแหม
ไปอยู่ในเฮียนไป
บ่ พัดลมน่ะฮ้อน มาถือแก๊สแบบไหนจังได๋มาตั้งใส่แก๊สคัก
ปีนดูปีนปีนออกข้างนอกเฮาอยู่นี่ฮ้อนนี่นี่
ข้างนอกก็เย็นกว่าอีก
ก็จังว่านั่นแหละว่า เอาไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องขาเดี๋ยว EP หน้า ติดตามไม่อะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องเจซีพาเพลินแล้วก็ช่องอย่างก่อนช่องเธอ
จักรพันธ์ลำเพลินครับ
จักรพันธ์ลำเพลินนะครับฝากสองช่องนี้ติดตามนะคะ
ช่องเดียวเท่านั้นล่ะบ่ต้องเบิ่งหลายเถาะพี่น้อง
บ๊ายบายเยอะฟังกันเปล่าค่ะยิ้มดูยิ้มส่งท้ายดู โอ้ยเนาะ